สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาอัปเดตกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2023-2024 สัปดาห์ที่ 25 กันนะคะ คืนวันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 โตริโนชนะเลเช่ 2-0 อินเตอร์มิลานถล่มซาแลนิตาน่าไปถึง 4-0 ค่ะ ขณะที่คืนวันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 นาโปลีเสมอกับเจนัว 1-1 เวโรนาเสมอยูเวนตุส 2-2 อตาลันตาชนะซาซูโอโล 3-0 คืนวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ลาซิโอแพ้โบโลญญา 1-2 อูดิเนเซ่เสมอกายารี 1-1 เอมโปลีเสมอฟิออเรนติน่า 1-1 โฟรซิโนเน่เปิดบ้านแพ้โรม่าไป 0-3 และมอนซาค่ะ เปิดบ้านชนะเอซีมิลานไป 4-2 ไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2023-2024 สัปดาห์ที่ 25 นะคะ อินเตอร์มิลานนำมาเป็นอันดับที่ 1 จากการมีอยู่ 63 แต้ม ลงแข่งไป 24 นัด ชนะ 20 เสมอ 3 และแพ้แค่ 1 นัดค่ะ ส่วนยูเวนตุสอันดับที่ 2 54 แต้มนะคะ แข่ง 25 นัด ชนะ 16 เสมอ 6 แพ้ 3 เอซีมิลานอันดับที่ 3 ค่ะ 25 นัด ชนะไป 16 เสมอ 4 แพ้ 5 มี 52 แต้ม ขณะที่อตาลันตาอันดับที่ 4 นะคะ มี 45 แต้มค่ะ ส่วนอันดับที่ 5 โบโลญญานะคะ มี 45 แต้มเท่ากัน แต่ว่าทางด้านของโบโลญญาแข่งมากกว่าอตาลันตาอยู่ 1 นัด ส่วนโรม่าอันดับที่ 6 41 แต้ม อันดับ 7 ฟิออเรนติน่าค่ะ 38 แต้มนะคะ อันดับที่ 8 ลาซิโอ 37 แต้ม อันดับที่ 9 นาโปลีมี 36 แต้มเท่ากันกับอันดับที่ 10 คือโตริโน แต่ว่าผลต่างประตูได้เสีย นาโปลีทำได้ดีกว่าค่ะ ส่วนมอนซ่าอันดับที่ 11 นะคะ 33 แต้ม อันดับ 12 เจนัว 30 แต้ม อันดับ 13 เลเช่ค่ะ มีอยู่ 24 แต้ม อูดิเนเซ่นะคะ มีอยู่ 23 แต้มเท่ากันกับอันดับที่ 15 นะคะ คือโฟรซิโนเน่ แต่ว่าผลต่างประตูได้เสีย อูดิเนเซ่ทำได้ดีกว่า จึงอยู่อันดับที่ 14 ค่ะ ส่วนเอมโปลีอันดับที่ 16 นะคะ 22 แต้ม อันดับ 17 ซาซูโอโล 20 แต้มเท่ากันกับเวโรนาอันดับที่ 18 ส่วนกายารีอันดับที่ 19 มี 19 แต้มนะคะ ขณะที่ซาแลนิตาน่าอันดับที่ 20 ค่ะ มีอยู่ 13 แต้ม ไปดูตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2023-2024 สัปดาห์ที่ 25 กันนะคะ เลาตาโร มาร์ติเนส จากอินเตอร์มิลานยิงไป 20 ประตูนำเป็นดาวซัลโวอยู่ในขณะนี้ค่ะ ตามมาด้วยดูซานวลาโฮวิชจากยูเวนตุสที่ยิงไป 13 ประตู โอลิวิเยชิรูจากเอซีมิลานยิงไป 12 ประตู มาคัสตูรามนะคะจากอินเตอร์มิลานยิงไป 10 ประตู และมาติอัสโซเล่จากโฟรซิโนเน่ยิงไป 10 ประตูค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ